YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คือ upload สี่ upload ห้า และก็ upload หก นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ จะไม่ได้หลายหน้านะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .ห้า นะครับนะ ขอบอกว่า read again ให้อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ and mark the sentence และให้เขียนเครื่องหมายว่า ประโยคนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ Bill wrote his letter when he reached France. Bill ได้เขียนจดหมายนะครับ เมื่อเขาไปถึงประเทศฝรั่งเศส ข้อนี้นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดนะครับนะ ผิดนะครับนะ <coughs> ข้อสอง The troops นะครับกองกำลังพล were still trapped on the beach นะครับ ก็ยังคงถูกกักขังอยู่บนชายหาดนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับ ข้อสามนะครับ Bill was not seriously hurt in the fighting flight fighting สวัสดีครับ ไม่ใช่ flight fighting Bill นั้นนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสใด ๆ นะครับนะในการต่อสู้ข้อนี้ถูกต้องนะครับนะเพียงแค่กระสุนเฉี่ยวผิวหนังไปเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ต้องพัก สองสามวันเอง Some soldier นะครับ ทหารบางคนนั้น didn't manage to reach the beach นะครับ ไม่ได้จัดการนะครับในการที่จะเข้าไปถึงชายหาดก็คือไม่ได้ยกพลขึ้นบก ข้อนี้ถูกต้องนะครับนะทหารคือจัดการแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ได้นะครับนะความหมาย ถูกต้องนะครับ ข้อห้าครับ Bill doesn't think that he will ever forget the experience. Bill บอกว่าเขาไม่ลืมเหตุการณ์อันนี้เป็นเด็ดขาดนะครับนะก็ถูกต้องนะครับหกครับ Bill seemed to have experienced bad weather. Bill นั้นได้เจอกับประสบการณ์ทางด้านอากาศที่ไม่ดีนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีพายุเข้ามาถล่มด้วยนะครับนะ ไปต่อครับผม ให้ use the words นะครับให้ใช้คำศัพท์จาก check this word box นะครับนำมาเติมลงใน tense ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ให้คุณครูแปลซะเลยโดยที่ไม่ต้องอ่านนะครับนะ The soldiers had to wade through the wave to reach the uh, beach นะครับ ทหารนะครับผมต้องนะครับนะ ต้องอ่าโต้อ่าต้องผ่านคลื่นไปนะครับ คืออ่าเพื่อที่จะให้ถึงชายหาดนะครับนะ ก็คือแต่ยกพลขึ้นบกนะครับ ก็ผ่านคลื่นไปนะครับนะ ถูกต้องนะครับตรงนี้อ๋อไม่ใช่ตอบว่าถูกหรือผิดแหมคุณครูก็เพลินจากข้อเมื่อกี้ ตรงนี้ใส่โช soldier นะครับนะ ทหาร ข้อสองนะครับ Bill was lucky to get away with just an fresh wound. Bill นะครับโชคดีหน่อยนะครับผมที่ get away with ก็คือ get away with ก็คือนะครับนะ ได้แค่ได้รับบาดเจ็บแค่ผิวหนังนะครับนะกระสุนเฉี่ยวผิวหนังไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ get away with คือโชคดีหน่อยนะครับนะที่เพียงแค่นะครับได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเอาแปลอย่างนั้นเดี๋ยวก็แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับนะ Going into battle is part of a soldier job soldier's job การนะครับเข้าสู่การสงครามนะครับคือเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของทหารนะครับ ตรงนี้ใส่ battle Memory of the war still haunt my grandfather. ความทรงจำนะครับ ในสงครามก็ยังเป็นเรื่องที่หลอกหลอนนะครับ คุณปู่ของฉันอยู่ He can't forget it. ท่านไม่ลืมมันเลยนะครับ ตอบ haunt ซึ่งแปลว่าหลอกหลอนนะครับ Brave men fight in wars for people freedom. ผู้ชายที่มีความกล้าหาญนะครับ ได้ต่อสู้กันในสงคราม เพื่อความอิสระของผู้คน เพื่อความเป็นอิสระของผู้คนนะครับ ตอบคำว่า flight นะครับ fight ไม่ใช่ flight fight นะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมที่ผ่านเข้ามาชมนะครับ การไลฟ์สดสอนภาษาอังกฤษของผมนะครับ ไปต่อเรื่อง present perfect ครับผม present perfect คือ tense tense หนึ่งนะครับ ในหลักภาษาอังกฤษในจำนวน สิบสอง tense เขาบอกว่าให้ read in the box ให้อ่านในสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้ให้ find example ให้หาตัวอย่างประโยคที่เป็น present perfect นะครับ in the text ก่อนอื่นนั้นนะครับต้องรู้โครงสร้างของ present perfect ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนโครงสร้างของ present perfect ให้ฟังนิดหน่อย ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็คือ subject นะครับ ย่อมาจากประธาน บวก has หรือ have นะครับนะบวกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วบวกด้วยกริยาช่อง สาม ถ้านักเรียนไม่ทราบโครงสร้างของ present perfect นะครับ ก็จะเรียนเรื่อง present perfect ไม่รู้เรื่องนั่นเองคุณครูเขียนให้แล้วนะครับนะ present perfect นี่คือโครงสร้าง ดังนั้นเรามาเรียนรู้กันนะครับว่า present perfect ใช้ในกรณีใดบ้าง ฟอร์มก็คือรูปแบบหรือโครงสร้างนั่นเองนะครับ แต่คุณครูเขียนให้เข้าใจง่ายนะครับนะ นั่นก็คือ have หรือ has นะครับ ไม่ใช่ have อย่างเดียวนะครับนะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม ก็ต้องเปลี่ยนเป็น has นะครับ บวกด้วย past participle ก็คือกริยาช่อง สาม นั่นเองนะครับ กริยาช่อง สาม มี สอง แบบนะครับ คือแบบปกติ regular นะครับ ก็คือช่อง สอง ช่อง สาม เติม ed และ irregular นะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม เปลี่ยนเสียงนะครับ คือ fly flew flown นะครับ เป็นต้น ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ก็ I we you they นะครับ ซึ่งเป็นพหูพจน์ก็จะเป็น have fought นะครับ ได้ต่อสู้ ถ้าเป็นบุคคลเอกพจน์นะครับ บุรุษที่ สาม นะครับ he she it นะครับ ก็จะใช้ has fought นะครับ fought เป็นกริยาช่อง สาม ของคำว่า fight นะครับ ที่แปลว่าต่อสู้ เนี่ยคุณครูถึงได้บอกว่ามี has อยู่ด้วยนะครับนะ ไม่ใช่ have อย่างเดียว ถ้าประโยคปฏิเสธนะครับ negative นะครับ ก็แค่เอา not นะครับนะแหมเมาส์ขีดไม่ตรงเลยนะครับนะเอา not มาวางหลัง have นะครับนะ หรือหลัง has จบเลย ส่วนประโยคคำถามนะครับ ก็เอา have หรือเอา has ขึ้นหน้านะครับ นอกนั้นก็ยังเป็นกริยาช่อง สาม เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคำตอบสั้นๆนะครับนะก็ yes นะครับ ตอบ have นะครับแต่ no ก็ no haven't นะครับ หรือว่า hasn't นะครับ ก็แล้วแต่ประธานนะครับนะ เนี่ยชอบประธานเป็น he she it ก็ yes has นะครับ he she it has แต่ no ก็ no she she it hasn't ตรงนี้นักเรียนเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับเขาบอกว่าเราใช้ present perfect นะครับ ในสถานการณ์ใดบ้างหนึ่งนะครับ ในสถานการณ์ an action that started in the past and continue to the present แปลว่านะครับสถานการณ์ที่กระทำแล้วนะครับ ที่เริ่มกระทำโทษทีครับที่เริ่มกระทำในอดีต และยังคงกระทำ continues ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เช่นประโยคว่านะครับ she has been in the navy for ten years เขาได้ไปอยู่ในกองทัพเรือนะครับ สิบ ปีมาแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ยังอยู่ ประเด็นที่สองนะครับใช้ในเหตุการณ์ life experience นะครับในประสบการณ์ของชีวิตนะครับ เช่น I have seen the Queen twice ฉันได้เคยเห็นนะครับพระราชินีมาสองครั้งแล้วนะครับเป็นประสบการณ์ในชีวิต หรือกรณีที่สามนะครับ an action which happened at the unstated time in the past ก็คือเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในเวลาที่ไม่ระบุนะครับนะ unstated time ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ โดยไม่ระบุเวลานั่นก็คือ he has received a medal นะครับ เขาได้รับเหรียญแต่ไม่ได้ระบุเวลานะครับว่าได้รับเมื่อไหร่ ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับ ใช้ใน สาม เหตุการณ์นี้นะครับ นักเรียนจำให้ได้นะครับนะว่า present perfect ใช้ สาม เหตุการณ์นะครับ คือเหตุการณ์ที่เริ่มกระทำในอดีต แล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันกลับเป็นประสบการณ์ชีวิต และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ได้ระบุเวลา ทีนี้เขาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ถ้าใช้คำว่า she has gone to Italy กับ she has been to Italy แต่ she has gone นะครับ หมายถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อิตาลีนะครับ แต่ถ้าใช้ she has been นะครับ ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับนะ The time expression นะครับคือคำที่ใช้ระบุบ่งบอกว่าเป็น present perfect แน่นอนนะครับ นั่นก็คือคำว่า since ตั้งแต่คำว่า for เป็นเวลาคำว่า never ไม่เคยคำว่า ever เคยคำว่า yet แปลว่ายังคำว่า already เรียบร้อยแล้วคำว่า this week สัปดาห์นี้ et cetera เป็นต้น มาเรียนดูกันต่อครับผมทีนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ บอกว่าให้ put the verb ให้นำคำกริยาในวงเล็บ brackets นะครับวงเล็บทำให้เป็น present perfect ประการแรกที่นักเรียนที่จะต้องรู้ก็คือต้องรู้โครงสร้างนะครับนะคุณครูนำมาเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โครงสร้างของ present perfect คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง สาม แล้วบังเอิญนะครับนะในแบบฝึกหัดมันมีคำว่า never เข้ามาด้วย ever เข้ามาด้วย just อ่า since เข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นหลักการวางนะครับ adverb of adverb of frequency โทษทีครับแหมเสียงขัดอ่าขัดขัด adverb of frequency ก็มีคำว่า never คำว่า ever คำว่า always เป็นต้นคำเหล่านี้มีหลักการวางไว้สองอย่างนะครับหนึ่งวางไว้หลัง verb to be หรือ verb to have นะครับสองวางไว้หน้าคำกริยา เช่นตัวอย่างนะครับ I have never left นะครับ นี่วางไว้หน้าคำกริยานะครับ หรือจะบอกว่าวางไว้หลัง verb to have ก็ได้นะครับ แต่ให้จำว่าวางไว้หลังคำวางไว้หน้าคำกริยา ไม่ได้ใช้นะครับ I never have นะครับ ซึ่งอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกนะครับ I never have ต้อง I have never ครับนะต้องวางไว้หน้าคำกริยาคือติดกับคำกริยานั้นๆเลยนะครับนะดังนั้นลองมาทำกันดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแบบฝึกหัดแบบนี้คุณครูชอบมากๆเลยนะครับ ภาษาใต้ก็บอกชอบปากเลียมชุบนะครับนะ <coughs> จะขอกินน้ำหน่อย จะได้ซีเรียสนะครับนะนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษกับ krunan เนี่ย มาดูกันนะครับว่าตอบอะไรคุณครูจะเขียนทิปให้นะครับ นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะครับนะ เพราะว่า <coughs> แค่เราจำสูตร เราก็ทำได้เลยนะครับนะแม้จะแปลไม่ออกก็ทำได้ นั่นก็คือ since joining the Navy ตั้งแต่เราไปร่วมกับกองทัพบกกองทัพเรือของ Navy กองทัพเรือนะครับนะนั่น I นะครับเขาใช้คำว่า travel เดินทางนะครับ ดังนั้น I ต้องคู่กับ have นะครับนักเรียน I have traveled นะครับ เติมเป็นช่อง สาม นะครับ เติม L อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เติม ed ลงไป ก็เป็น I have traveled นะครับ all over the world ฉันก็ได้เดินทางไปทั่วโลก จบนะครับ ตรงนี้ตอบว่า have นะครับ travel นะครับ T R A V E L L E D จบ บอกให้ละเอียดหมดเลย ทั้งเขียนด้วย แต่ไม่เขียนให้เขียนทิปนะครับ พอมาข้อที่สองนะครับนะเขียนให้ก่อนนะครับ ค่อยแปลนะครับนะ คุณครูบอกว่า never นะครับ ให้วางไว้หน้าคำว่า leave นะครับ ตรงนี้ต้อง I have ก่อนนะครับนะ I have แล้วก็ never ไว้หลัง have I have never จาก leave ก็ต้องเปลี่ยนเป็น left นะครับ left ต้องเปลี่ยนเป็น L E F T นะครับนะ นี่เขียนไว้ให้แล้ว ลอกตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับนะ I มีอยู่แล้วนะ have never left นะครับ home ตรงนี้นะครับเป็นประโยคคำถามนะครับผม ดังนั้นประโยคคำถามก็ใช้ have นำหน้าครับ Have you จาก hear เป็น heard นะครับ heard ก็คือ H E A R D นะครับ Have you heard นะครับ คุณได้ยินมาบ้างหรือเปล่า There is a new film มีหนังเรื่องใหม่เกี่ยวกับวันดีเดย์นะครับ ข้อ สอง ตรงนี้ยังไม่ได้แปลนะครับ Wow Wow I have never left home ฉันไม่เคยกลับบ้านเลย ไปต่อนะครับ Have you ever heard uh, Have you heard ตัวทีครับไม่มี ever Have you heard คุณได้ยินมาไหม There is a new film about D-Day มีหนังเรื่องใหม่เกี่ยวกับวัน D-Day I know ฉันทราบแล้ว I นะครับ ตรงนี้ต้อง have ก่อนนะ I have already seen นะครับ อย่าลืมนะบอกแล้วว่า already นะครับ ให้ใส่ติดกับคำกริยาเลยต้อง have ก่อนนะ I have already seen นะครับ จาก see เป็น seen นะครับ it ฉันได้ไปดูเรียบร้อยแล้วครับ แปลว่าอย่างนั้น จบนะครับ คุณครูบอกให้แล้วนะว่าเติมอย่างไร ข้อ สามเอ ครับ Ever since I can remember my granddad my granddad เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ใช้คำว่า has นะครับ S A S has never นะครับ talk ก็เติม ed เข้าไป H A S นะครับ has never แล้วก็ talk เติม ed ตรงนี้ใส่คำว่า has never talk นะครับ จบนะ แปลว่านะครับ ตั้งแต่คุณปู่ตั้งแต่ฉันจำความได้นะครับ คุณปู่ของฉันนั้นไม่เคยพูดเกี่ยวกับช่วงเวลาของท่านที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเลย War memory are painful นะครับ เพราะความทรงจำในภาวะสงครามนั้นเป็นอะไรที่เจ็บปวดข้อ B ครับผม เป็นประโยคคำถามอีกเช่นเคยนะครับ you นะครับต้องคู่กับ have เพราะฉะนั้น have you ever thought นะครับนะจาก think think เป็น thought T H O U G H นะครับ G H T นะครับ Have you ever thought about signing up นะครับ คุณเคยคิดนะครับเกี่ยวกับการไปร่วมนะครับนะ sign up ก็คือลงชื่อไปร่วมในสงครามนะครับนะหรือในอะไรก็แล้วแต่ตอบว่า no I never นะครับ I have ก่อนโทษทีครับ no I have never wanted want เติม ed นะครับ no I have ก่อน H A V E นะครับ have never wanted to join the force ฉันไม่เคยคิดที่จะไปร่วมกับกองกำลังนะครับ force โอเคทวนให้ใหม่นะครับ ตรงนี้ Have you ever thought นะครับ ให้เขียนว่า have you ever thought H A V E นะครับ have you ever จาก think เป็น thought นะครับ T H O U G H T ตอบว่า no I have never wanted นะครับ want เติม ed จบนะครับ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับผมเป็นคำถามอีกนะครับผม ตรงนี้ก็ have you ever flown นะครับ จาก fly เป็น flown have H A V E นะครับ you ever flown F L O W N นะครับ have you ever flown คุณเคยนั่งเครื่องบินหรือหรือว่าถ้าแปลตามคำศัพท์แล้วคุณเคยบินไปกับเครื่องบินไหมนะครับ ก็คือคุณเคยนั่งเครื่องบินหรือเปล่านั่นเอง ตอบว่า no ไม่หรอกแต่ว่า but I นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ have ด้วยนะครับ H A V E I have ridden นะครับนะจาก ride ช่องหนึ่งเป็น ridden ก็คือ R I D E N นะครับ ridden in a tank ไม่หรอกฉันไม่เคยนั่งเครื่องบินฉันแค่นั่งรถถังนั่นเองนะครับนะ tank คือรถถัง จบนะครับ คุณครูเฉลยให้ละเอียดแล้วนะครับนะว่าเติมอะไรไปบ้าง มาดูต่อครับเขาบอกว่าข้อ ห้า ให้ imagine จินตนาการว่า you were Bill mother ถ้าเกิดคุณอยู่ใน Bill mother ก็คือจดหมายของบิลนะครับนะที่เขียนถึงแม่นะครับความหมาย Use information นะครับให้ใช้ข้อมูล in the letter ในจดหมายในหน้าที่ สี่สิบหก นะครับนะ to tell the news ให้บอกข่าวคราว to the rest of the family ให้กับบุคคลที่เหลือในครอบครัวนะครับนะหรือบุคคลที่รอคอยอยู่นะครับ the rest of the family ก็เขียนคร่าวๆดังนี้นะครับ I have just got a letter from Bill ฉันเพิ่งได้รับจดหมายจาก Bill He is อ๋อ he has นะครับนะตรงนี้ก็มีช่องสามที่ต้อง he has นะครับนะ He has been in France for nearly three weeks now ตอนนี้เขาได้อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเกือบจะครบ สาม อาทิตย์แล้ว And things have gone better than they hoped. แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยดีกว่าที่เขาคาดเอาไว้นะครับนะ คือเขาคาดว่าคงจะมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่านั้น แต่ว่าเหตุการณ์ดีขึ้นนะครับ As the troops เพราะว่ากองกำลังนั้น have started moving inland สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับ ยกพลขึ้นบกได้แล้วนะครับ Bill got injured Bill ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ When they reach the beach เมื่อ อกองกำลังนะครับได้ไปถึง ชายหาดนะครับ ได้ยกพลขึ้นถึงชายหาด But it is not serious แต่ไม่ได้เป็นเรื่องน่าซีเรียสกังวลอะไรมากมายนะครับ He said that casualties have been a lot lighter than fear. คุณครูเคยแปลไปให้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือแปลว่าทหารที่รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนั้นนะครับ น้อยกว่าที่ได้คาดหวังเอาไว้นะครับ Though ถึงแม้กระนั้นก็ตามนะครับ they have also had some terrible weather for days แต่ก็ยังมีสภาพอากาศนะครับที่ย่ำแย่เข้ามารบกวนด้วยนะครับวันนั้น But it is getting better แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว นี่คือสรุปจดหมายของบิลนะครับ เข้าไปต่อครับผม เขาบอกว่า How did Bill's letter make you feel? จดหมายของบิลนั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร While ในขณะที่ you were reading it ที่คุณกำลังอ่านมัน In three minutes ภายใน สาม นาที Write a few sentences ให้เขียนสัก สองสาม ประโยค Tell the class เพื่อเล่าให้เพื่อนฟังในห้องเรียน ก็เขียนเป็นตัวอย่างดังนี้นะครับผม I found Bill letter very moving อ่า very moving moving เนี่ยไม่ได้แปลว่าเคลื่อนไหวนะครับนะ แต่แปลว่าสะเทือนใจนะครับนะ สะเทือนใจเร้าใจนะครับนะ ฉันพบว่าฉันเจอว่าจดหมายของเบลนั้นมันน่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง คำว่าฉันพบว่าในที่นี้ก็เขียนสมัยนะครับนะ ฉันมีความรู้สึกว่าจดหมายของ เบลนั้นน่าสะเทือนใจเหลือเกินนะครับ เวลาแปลแปลอย่างนี้นะครับนะ It shows that เพราะในเนื้อเรื่องนั้นมันบอกว่า he is trying to be brave and not worry his family too much ในจดหมายนั้นนะครับบอกว่าเขานั้น พยายามที่จะนะครับนะเป็นผู้กล้าหาญ และก็พยายามที่จะไม่กังวลนะครับเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองมากเกินไป His letter gave me a small idea of the horror of war. จดหมายของเขานั้นนะครับผมได้สร้างความรู้สึก เล็กๆนะครับในจิตใจของฉันในการหวาดกลัวหรือใน ความน่าสยองของสงคราม I also feel sad about the effect war has on Bill. ฉันมีความรู้สึกเศร้านะครับ เกี่ยวกับผลกระทบของสงครามนะครับ ที่มีต่อบิล and other courageous soldier who will never be able to forget the terrible experience. และก็แก่ทหารผู้กล้านะครับนะ encourages soldier แปลว่าทหารผู้กล้าคนอื่นๆนะครับ ผู้ซึ่งไม่สามารถที่จะลืมประสบการณ์อันเลวร้ายของพวกเขาไปได้นะครับนะครับ be able to forget นะครับ never be able to forget the terrible experience นะครับ ทหารผู้กล้าอื่นๆไม่ลืมเหตุการณ์อันเลวร้ายของพวกเขานะครับนะประสบการณ์อันเลวร้ายของพวกเขาไปได้ โอเคนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ ให้นักเรียน collect information นะครับ ไปหาข้อมูลมานะครับ to prepare เพื่อที่จะเตรียม presentation นะครับ การนำเสนอเรื่องวัน D-Day นะครับ ให้ present it to the class นะครับ ให้นำเสนอในห้องเรียน โดยการ talk about โดยการบอกวันที่นะครับ วัน D-Day เกิดขึ้นที่ไหน place สถานที่เมื่อไหร่ เหตุผลเพราะอะไร main events นะครับ เหตุการณ์สำคัญคืออะไร outcome ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร ก็มาสรุปให้สั้นๆ ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ D-Day took place on sixth June nineteen forty-four วัน D-Day นะครับ took place แปลว่าได้เกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ หก เดือน มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่สี่ When เมื่อนะครับ British Canadian and American Force กองกำลังทหารของอังกฤษ แคนาดา และอเมริกาได้ land on the beaches นะครับ ได้ยกพลขึ้นบก ที่ชายหาด of Normandy ก็คือชายหาดที่ชื่อว่า Normandy in Northern France ในตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส to fight against Germany occupying uh, occupying โทษทีครับ <laughs> occupying France ก็คือได้ไปต่อสู้สู้รบกับทหารกองกำลังของทหารเยอรมัน ซึ่งเข้าไปยึดครองนะครับประเทศฝรั่งเศส It was the biggest invasion in history นะครับ มันเป็นการยึดครองนะครับผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ As นั่นก็เพราะว่า one hundred sixty thousand Allied soldiers reached France on that day เพราะว่ามีทหารถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นายนะครับ เป็นทหารพันธมิตรนะครับ Allied soldier ได้ขึ้นบกนะครับนะที่ประเทศฝรั่งเศสในวันนั้นเขาเรียกว่าวัน D-Day Mark the beginning of an eleven months battle of the Allied force against Germany เป็นเครื่องหมายนะครับ เป็นการเริ่มต้น การสู้รบนะครับ ไม่ใช่เริ่มต้นสู้รบนะครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบนะครับ ใช้เวลา สิบเอ็ด เดือนนะครับนะในการสู้รบ ระหว่างทหารพันธมิตรนะครับ กับทหารนาซีเยอรมัน The outcome ผลลัพธ์ออกมาก็ปรากฏว่า an Allied victory นะครับ กองกำลังสู้รบของพันธมิตร which lead to the end นะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ และก็นำไปสู่การสิ้นสุดนะครับของสงครามโลกครั้งที่สอง ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า จบนะครับ นี่คือบทสรุปของวันดีเดย์
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.